มาชมบรรยากาศยามเย็นค่ะซึมซับความงามที่บ้านสวนคลองสิบสี่
อ๋อโอเคโอเคยินดีแล้วตอนนี้เราอยู่นี่จะทุ่มเลยยังไม่ไม่มืดเลย
ค่ะ จะทุ่มแล้วยังมีแสงสีสันงดงามอยู่สวยไหม
แสงยังสวยงามค่ะใช่
อืม
น้องชู
ค่ะก็
เชิญชวนท่านมานครนาย
ที่นี่ก็สวยมากๆค่ะ ในบรรยากาศตอน
ก
เย็นๆแบบนี้นะคะ
ภูเขางาม
เหมาะมากๆค่ะ
แล้วเป็นเป็นเป็นโครงการยังไงนะเป็นโครงการแนวแนวไหนนะ
มรดกธรรมชาติ
ที่ดินของเราค่ะก็คือเป็นที่ดินแบ่งขายนะคะ ตอนนี้เราจะเปิดให้จับจอง
พื้นดินกำเน
โซนละแปดิแปลงค่ะ
ด
โซนละแปดแปลงแปลงละกี่ตารางวาเนี่ย
ก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวาค่ะ เล็กสุดก็ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ตารางวา
แล้วทราบมาว่าที่นี่เป็นวงเวียนยี่สิบสองไร่เลยอ่ะมีวงเวียนน้ำล้อมรอบโครงการเลยอ่ะ
มีคูคลองล้อมรอบโครงการแล้วก็ของเรานะคะ
กล่าวมาว่าเมือง
ครับ
เอ่อเรียกว่าเป็นบ้านสวนเกรดพรีเมียมค่ะนะคะ
ในฝัน
โอ้
เอ่อเรียกว่าเขาเรียกว่า landscape หรือว่าผังแปลงของที่เนี่ยจะสวยมากค่ะจะไม่เหมือนที่อื่นเป็นลักษณะวงเวียนแล้วก็
ครับ แล้ว
ถนนล้อมรอบโครงการค่ะ
อย่างนี้ราคาคงแพงดิเป็นหมื่นเนี่ยตารางวา
อ๋อราคาต้องเรียกว่าสมเหตุสมผลใช่ไหมน้องชู
ต้องบอกเลยว่าราคาที่นี่นะคะ ถูกมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับที่ดินในบริเวณนี้ เริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทต่อตารางวาเท่านั้นเองค่ะ
สี่พันกว่าเองอ่ะ
ใช่ค่ะพี่
โอ้โหไหนแปลงขนาดไหนนะไหนลองยกตัวอย่างสักแปลงแปลงอะไรตรงนี้แปลงอะไรเห็นมีป้ายอยู่
ขออนุญาตพาไปดูค่ะ
ไปดูป้ายกันค่ะ
ส้ม
ยังไม่มืดเลยนะเอ้ยไม่มีเสียงนกร้องธรรมชาติเยอะจริงๆน้องจอย
จริงๆแล้วปกติเนี่ยเสียงจักรจันทร์แบบว่าร้องระงมเพราะมากจักรจันทร์ใช่ไหมคะ
ไม้ดอกหลากพัน หมู่บ้านไทยพวนเล่าขาน มากมายพุทธ
อ๋อหน้ากว้างประมาณกี่เมตรเนี่ย
แหล่งโบ
ตรงนี้นะคะก็อยู่กว้างประมาณ สี่สิบห้า นะคะ ลึกประมาณ ห้าสิบ นิดๆนะคะ
นะครับถือว่าสวยนะบรรยากาศ
สวยค่ะ เกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ
ร่มรื่นนะ เออดูภาพรอบๆมันรู้สึกว่าน่าสนใจ
เกือบเกือบ
น้ำใจ
แพนกล้องมา
กลับช่วยเหลือและ
ตัวนี้ขนาดจะหนึ่งทุ่มนะบรรยากาศเนี่ย
ที่นี่เรียกว่างดงามเป็นธรรมชาติมาก
คือถ้าไม่ได้ยินเสียงเราเนี่ยก็จะมีเสียงนกใช่ไหมน้องจอย
หากิน
ใช่ค่ะ ดูค่ะพี่เสียงนกบินนกนะคะ
เสียงนก
บินเป็นฝูงเลยค่ะ
เจริญรอยตามพ่อสอน
และช่วงเย็นๆนะคะ ด้านนี้จะเป็นเสียงจักจั่นดังมาก
แล้วแล้วตอนนี้เคลิ่งพื้นที่พร้อมเมื่อไหร่จะให้ชมให้จองอะไรทราบ
ๆ จองเพียง ห้าหมื่น บาทนะคะ
ก็สามารถทำสัญญาได้เลย
ก็สามารถเป็นเจ้าของ
แล้วก็เข้าใช้ประโยชน์ในเรื่องการเกษตรถมดินปรับปลูกต้นไม้อะไรได้ไหม
ที่ดิน สามารถ ใช่ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ
ช่วงเราผ่อนสามารถใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ
สามารถเข้าพื้นที่ใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ จะขุดจะปรับจะโถมนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ
แล้วทำไงเนี่ยทำยังไงตอบ
ลุง ขอโทษนะคะถามนิดนึง
ครับ
ตรงนี้มีร้านกาแฟอร่อยๆไหมแถวๆนี้ถ้าเกิดลูกค้ามา
อ๋อมี ปากซอยค่ะพี่ ร้านกาแฟอร่อยมากขอบอก
ทราบเห็นก็บอกว่าสวยที่สุดตั้งแต่รังสิตนครนายกร้านนี้ต้องมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ บิทเทอร์ค่ะพี่ บิทเทอร์
สุดยอดพี่จะพาภรรยามาด้วย
จัดไปค่ะพี่หนึ่งแปลงเลยค่ะ
ไข่สองใบนะไข่สองใบ
มาให้ได้นะคะ
ส้มโอเนื้อดีรสหวาน ไม้ดอกหลากพัน หมู่บ้านไทยพวนเล่าขาน มากมายพุทธสถาน แหล่งโบราณเมืองดงละคร พื้นดินแห่งนี้ยินดีต้อนรับ มีน้ำใจหิ้วกลับ ช่วยเหลือและเอื้อทร สินทรัพย์ในดิน หากินไม่มีเดือดร้อน เจริญรอยตามพ่อสอน
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจที่ดินคลอง
นี่คือ
สิบสี่ องครักษ์นครนายกนะคะ สามารถติดต่อทีมงาน แปดสิบแปด ของเราได้เลยค่ะ
แล้วพบกับเราสามคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ